อืมถึงแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ สนามบินที่ดูไบแล้วนะครับ กำลังฟังไกด์เขาแนะนำ อื้อจัดเลย ไปไปด้านในกัน ตอนนี้หลังจากเราผ่านจุด คัดกรองมาแล้วนะครับ อ่า เรามาเดินช้อปปิ้งเดินดูก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดูไบ อืม ตอนนี้เราเดินดู บรรยากาศรอบๆสนามบินนะครับ ก่อนเราจะเดินทางไปสต็อกโฮล์มเรามาแวะที่สนามบินดูไบก่อน พักเครื่องเปลี่ยนเครื่องอะไรประมาณนี้ครับใช่ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมง ประมาณแปดโมงกว่าๆ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจากดูไบไปสต็อกโฮล์มนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ที่สต็อกโฮล์มเลย ตอนนี้เราถึงสต็อกโฮล์มแล้วนะครับกำลังลงจากเครื่องบิน นี่ ไปไปไปแล้วเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันนะครับ ตอนนี้เขากำลังตรวจเอกสารนะครับกำลังเข้า ตอนนี้เรามาถึงอยู่ที่สต็อกโฮล์มแล้วนะครับ อยู่ใจกลางเมืองเลย เดี๋ยวเราจะมาเดินชมเมืองเขากัน บ้านเมืองเขา สวยงามมากเลยนะใช่ นี่เป็นเวลาประมาณ โอ้ หกโมงครึ่งแล้วอ่ะ ดูดิ ยังไม่มืดเลย บรรยากาศดีเนาะ อากาศตอนนี้ประมาณสิบกว่าองศา เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวจะเย็นกว่านี้ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดู ชมเมืองเขากัน เมืองเขาสวยจริงๆอ่ะ บ้านเมืองเขาสต็อกโฮล์ม แต่วันนี้เรามาถึงที่นี่เรามาเย็นแล้วอ่ะ เนี่ยจะได้มาแวะที่เที่ยวที่นี่ที่นึง แล้วเดี๋ยวก็ ไปหาอะไรกินมื้อเย็น แล้วก็เข้าพักที่โรงแรมนะครับ เพราะว่ามันเจ็ตแลกมาก เราเดินทางกันมาก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วอะครับวันเนี้ย นับตั้งแต่ออกจากบ้านนะ ตึกรามบ้านช่องเขาดูดีนะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินเก็บบรรยากาศรอบๆกันเหมือนในหนังเลยอ่ะ เป็นไงบ้างครับ หนาวไหมครับ อันนี้เรากำลังจะเดินไปไหนกันครับเนี่ย
ชมเมืองสต็อกโฮล์ม
อ๋อ ชมเมืองสต็อกโฮล์ม
เข้าไปในเซเว่นดูซิมีขนมอะไรกินบ้าง
เออ โอ้ เข้ามานี่อุ่นไหม อุ่นเลยว่ะ อ๋อแล้วเขารับแต่การ์ดเหรอ นี่เป็นเวลาประมาณจะทุ่มครึ่งแล้วนะเนี่ย ดูแดดสิ แสงดีอยู่เลยอะ ที่บนการ์ด ตอนนี้เราจากเราถ่ายบรรยากาศไปรอบๆมาเยี่ยมชมบรรยากาศดูบ้านเมืองเขาเนาะ เราจะไปกิน อาหารเย็น ไปเดี๋ยวกลับไปขึ้นรถกันที่รถบัสกันดูแดดดิ นี่จะสองทุ่มแล้วนะเนี่ยดูแดดยังดีอยู่เลยอะวันนี้เป็นวันแรกของเราแล้วครับที่มาถึง สวีเดน ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้ว มาเดินชมรอบๆตัวโรงแรม บ้านเมืองเขาดูสงบดีเนาะน่าอยู่ นี่เราอยู่ที่โรงแรมนี่ ดูสงบดีอะครับ ไม่มีเสียงอะไรแบบเสียงรถดังๆเสียงอะไรดังๆไม่มีนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในโรงแรมกัน ก่อนเราจะ เข้าพัก วันที่หนึ่งของเราวันนี้ หลังจากเราเดินทางมาทั้งวันเลยอะวันนี้ไม่ใช่ทั้งวันสิใช้คำว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะมาตั้งแต่ออกจากบ้านนะตอนเนี้ย หนาวไม่พอเหงาอีก เข้ามาโรงแรมแล้วนะครับ โหอุ่นมากเข้ามานี้ โอเคครับ
Hello, hello.
Hello.
YouTube.
อ่า yes
Subscribe.
Yeah okay <laughs> Bye.
Hope you're very good.
โอเคครับยังไงเดี๋ยวสำหรับคลิปวันที่หนึ่งของเราวันนี้เดี๋ยวเราขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปต่อไปใหม่นะครับสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ไปแล้วเจอกันเช่นเคยบ๊ายบายสวัสดี